สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกับ ช่องไอ้บ่าวอุดรพาเพลินนะ มื้อนี้เลยสิมาเฮ็ดกับข้าวสู่น้องๆกิน อาจจะเป็นเมนูไอ้ผัดผักกาดขาวน้ำมันหอยเด้อ เราก็เตรียมของก่อนเนาะ โอ้ไฟยังแม่นลุกดีบัดนี้ สมัยตอนไปเป็นทหารเกณฑ์นะครับก็ได้ไปอันเฮ็ดกับข้าวกับจ่าเพิ่นนะครับจ่าเพิ่นสอนให้ก็เฮ็ดในหลายๆอย่าง แล้ววันหยุดมื้อใดก็สิมาเฮ็ดกับข้าวสู่น้องทีมงานกินนะครับ ผัดผักกาดน้ำมันหอย เราก็สิปรุงไว้ก่อนเนาะใส่น้ำมันหอยแล้วก็ฝาเขียวไปซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวจักหน่อยน้ำตาลเล็กน้อยตบท้ายด้วยผงนัวหรือรสดี ทุกอย่างมันมีว่าเวลามีขั้นมีตอนของมัน สิผัดอันผักกาดขาวน้ำมันหอยไฟแดงได้ที่แล้วเด้อบัดนี้ <laughs> ว่าว่าว่าของแท้เด้อพี่น้องบัดนี้โอ้โหไอ้เหี้ยไหม้มือ ร้อนเลยวะ
ไอ้พวกตัวพวกซอสนี่
ใส่แล้ว นี่นี่
ซอสละลายหมดแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ละลาย <laughs> ไม่มีร้อนนะ กลายเป็น <laughs> ผัดผักกาดขาวสายฮาเนี่ย <laughs> จะผัดลวกน้ำตุ่ม <laughs> เฮ้ยอร่อยอร่อย เรียบร้อยเด้อพี่น้อง
ใส่ใส่เยอะไม่ได้เข้า
ก็หุงให้มันเต็มหม้อนะพอกิน เมนูแรก ผัดผักกาดน้ำมันหอย
เมนูสอง เมนูสองคืออะไร
ผัดน้ำมันหอยผักกาดเมนูสอง <laughs> ไม่ซ้ำกัน นี่ครับ เสร็จแล้วแล้ว